สวัสดีครับผม meengamer นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาแจกรถกันอีกแล้วนะครับผมและรถที่ผมจะมาแจกในวันนี้ก็คือไนท์ร้อยยี่สิบห้าเองทุกคนนะก็จอดอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับผมจะเอาเอาเอารถลี <laughs> รถลีเฉยเฮ้ยเลื่อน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 ไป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 นี่ไงนี่ไงโดนโดน <laughs> โดนกูโดนกูไงเลื้อนไงเห็นไหมเนี่ยมันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเว้ยทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันไอ้พวกนี้นี่โคตรเลื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายสถานที่แป๊บนี่เอาตรงนี้ดีกว่าวะนี่ไปรีวิวข้างบนเลยโอเคเดี๋ยวตัดไปอยู่ข้างบนแล้วกัน
Five minutes later.
โอเคมาถึงละไปเมื่อกี้เจอเรือนทุกคนอื้อหือเกือบแล้วล่ะเกือบโดน <laughs> คือถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นระบบตายแล้วเกิดเลยอ่ะเหมือนเมื่อก่อนนะเออมันก็ยังพอหยวนหยวนกันได้อยู่นะถ้าเจอเรือนแบบนี้แต่ว่ามันตายเดี๋ยวนี้มันตายแล้วมันรอไงทุกคนเออก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาโดนพวกเรือนมาตีนะเออโอ้ถ้าเกิดตายเกิดเหมือนเมื่อก่อนนะอือหือวาร์ปไปสวนละจังหวะนั้นอ่ะเออ <laughs> แต่อันนี้ไม่ได้จริงทุกคนพวกนั้นมันน่าจะมีอาวุธกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งมันมาสองด้วยเราไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมโอเคมารีวิวรถกันต่อเลยนี่ครับในร้อยยี่สิบห้านี่ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยเสกมานี่เป็นไงเสียงมีเสียงด้วยนะครับคันนี้มีตัวรถท่าขับแล้วก็เสียงเหมือนเดิมนะครับครบเซตพร้อมเล่นนะครับผมแต่ในมือถือไม่มีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับผมเอาเลือกกล้องไม่ได้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสกกล้องมาก่อนโอเคนี่นี่ครับผมก็รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนี่ครับผมถ้าเกิดแปลงลงมือถือมือถืออาจจะหลุดได้นะครับเพราะว่าก็คือถ้ามือถือมันหลุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับมือถือนะครับเพราะว่ามันจะแก้ยากนั่นเองเนี่ยครับผมเออถึงจะเป็นแบบแค่มอดรถก็เถอะเออแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนะไม่มันไม่เหมือนคอมอ่ะเออที่เวลามันมีปัญหาอะไรมันก็สามารถแก้ตรงนั้นได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแยกหมวดหมู่กันนั่นเองนะครับและคลิปนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องด้วยก็ขออภัยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเปิดแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับก็ใครอยากเล่นในมือถือก็ลองแปลงลงดูแล้วกันนะครับผมแต่ผมตอนแรกผมว่าจะแปลงนั่นแหละแต่ว่าคือตามที่บอกกันรายละเอียดคันนี้มันเยอะเนี่ยครับผมก็เลยไม่อยากแปลงเนี่ยครับผมเออก็เล่นในคอมดีกว่านะครับจะได้แบบลื่นด้วยไงเออถ้าเกิดถึงมันจะลงมือถือแล้วมันไม่หลุดนะมันก็อาจจะแหลกโคตรๆเลยก็เป็นได้นะครับ <laughs> มาโอเคพูดเยอะแล้วเดี๋ยวตั้งมุมก่อนให้แสงมันมาทางนี้อ่าโอเคโอเคแล้วรถห้ามรีนะเว้ย ห้ามรีนะเว้ย มา มารีวิวกันเลยนี่ครับผม คันนี้ก็คือไนท์ร้อยยี่สิบห้านี่ครับผมเป็นแบบทรงสนามนะครับผม ก็ มีพี่คนหนึ่งเขาส่งมาให้แจกนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้แล้วกันนะครับเขาทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นแบบรับตัดเสียงอะไรประมาณนี้ก็ไปใช้บริการพี่เขาได้นะครับ ส่วนผมนี้ยังไม่ได้รับทำอะไรเลยนะ <laughs> เออถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่รับทำหมดนะครับ แม้กระทั่งแบนเนอร์ YouTube อ่ะเออใครที่ติดตามผมยุคนั้นก็จะรู้ดีนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ผมปล่อยมือละวางมือละ แต่ก็เดี๋ยวจะกลับมาแล้วกันนะครับ แต่ขอคิดก่อนว่าจะทำอะไรดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ อยากหาเงินด้วยไง เออเราก็แจกฟรีมาเยอะนะ เงินรอบไม่มีเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีเลยนะครับเงินนะนะ เออก็เดี๋ยวต้องหาเงินมาลงทุนอะไรสักนิดสักหน่อยแล้วกัน <laughs> นะครับผม โอเคมาพูดเยอะละ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนี่ครับ ก็คันนี้เป็นโอ้โห รถลีอีกแล้วสงสัยต้องนั่งแล้วล่ะทุกคน อ่ะ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ นั่งไว้แบบนี้แหละ โอเค เสียงเครื่องมันอาจจะรวนแต่โดนสวนอาจจะงงนะครับ นั่น เป็นไง ไปก๊อปมาจาก TikTok ไอ้น้อง <laughs> โอเค มารีวิวส่วนบนนะครับ ส่วนบนนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแบบเอ่อแหงนหน้ากากขึ้นนะครับ เป็นเหมือนเอ่อ รถสนามมาแหละ เออเป็น ทรงรถแดดอะไรประมาณนี้นะครับ เออตรงนี้แฮนด์น่าจะไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวลงสักหน่อยแล้วกัน อ่ะซ้อนแล้วกัน เออ นี่ พวกแฮนด์พวกอะไรก็จะประมาณนี้เนี่ยครับผมเป็นแบบ ทรง drag เลยนั่นแหละนี่ครับ แต่รู้สึกรู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นแฮนด์ทรงเดิมนะ ใช่เป็นแฮนด์ทรงเดิมทุกคน แต่หน้ากากนี้แหงนขึ้นนะครับเป็นทรงสนามเป็นแดดสมัยก่อนนะครับผม บางคนตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับโช้คเป็นโช้คเอ่อ แกนทองด้วยนะครับโคตรเท่ แล้วตรงนี้ด้วงก็จะเป็น Brembo เนี่ยครับผมหนึ่ง pot นะ โอเค แล้วจานตรงนี้ก็จะเป็นจานรูปตีนนะครับผม ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ แต่ ผมชอบเรียกแบบนี้อ่ะ <laughs> มันติดปากดี เออ นะครับ เป็นจานรูปตีนนะครับ เป็นจานไล่เบานะครับ ดุมตรงนี้ก็เป็นดุมกลึงนะครับ สีดำเนี่ยครับผม ยางก็จะเป็นยางแบบเอ่อไม่มีดอกนะ เป็นยางสำหรับรถ drag โดยเฉพาะเลยเนี่ยครับผมเขาจะใส่ยางแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความเกาะนะครับผม เวลาออกตัวนี้ยกเลยนะ เออ ออกตัวนี้ไม่มีฟรีเนี่ยครับผมมา โอเครถหายอีกแล้ว อ้าย เออแต่เราก็รีวิวส่วนบนมาแล้วแหละ โอเค <laughs> รู้สึกหนักใจนะ เวลามารีวิวรถอะไรแบบนี้แล้วรถมันรีอ่ะทุกคน <laughs> รู้สึกหนักใจมาส่วนเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องของมังกี้นะครับ เออเป็นเครื่องของรถมังกี้นะครับ เหมือนเอาเครื่องของมังกี้มาใส่เนี่ยครับผม ก็สเต็ปน่าจะเป็นหกหกชักห้าประมาณนี้นะครับ เป็นสีวาล์วด้วยทุกคน เออและตรงสายส้มๆนี่ก็จะเป็นท่อระบายเนี่ยครับผม ท่อระบายความร้อนนะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรือน น่าจะเป็นเรือน ซี บี เนี่ยครับ เออ แล้วก็มีไดสตาร์ทตรงนั้นด้วยนะครับ มีหัวเทียนด้วยนะครับ งานค่อนข้างละเอียดนะครับ ตามตามที่บอกนะครับผม แค่เครื่องนี่ก็ละเอียดแล้วนะ <laughs> เออ เพราะว่ามันหลายชิ้นส่วนนะครับผม แล้วถ้าเอามารวมทั้งคันอ่ะ เออ ดูดิ ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ถ้าเอาไปลงในมือถืออ่ะ คือถ้าเกิดอยากให้มือถือมันเล่นแบบนี้ได้แล้วมันลื่นๆอ่ะ ก็คือต้องไปลบเส้นอ่ะทุกคน แต่ว่าผม รู้สึกว่าผมจะทำไม่เป็นนะ ผมไม่รู้อ่ะว่ามันลบเส้นยังไง <laughs> เออ แต่ว่า ถ้าเกิดรู้สูตรก็จะพยายามแก้แล้วกันนะ เออ แต่ก็แปลงพอแปลงได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมือถือมัน ถ้าถ้ามันเล่นในมือถือได้อะถ้าถ้าผมคิดว่าผมประเมินแล้วว่า เออ คันนี้มันน่าจะเล่นในมือถือได้ ผมก็จะลองแปลงลงดูนะครับผม เออ แต่ว่าถ้าจะแปลงแบบแปลงแบบให้ชัวร์ให้เล่นได้แบบชัวร์ๆเลยเนี่ย ก็คือมันต้องลดเส้นลงนะครับ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงรถ โอเค ไม่มี หลอนไปเองทุกคน <laughs> โอเค เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝั่งฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยครับผม ไม่มีเอ่อ ที่พักเท้านะครับ ก็อันนี้ขอตินิดนึงนะ ไม่มีที่พักเท้ากับเกียร์นะ แล้วก็เบรกหลังก็ไม่มีนะ เออ อันนี้คือขอติหน่อยนะครับผม แต่ก็โดยรวมแล้วก็ดูเผินๆมันก็ละเอียดนั่นแหละ เออ แต่ว่าถ้าเกิดมาเจาะจงจริงๆมันก็จะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ส่วนข้างในนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเอ่อโครงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ใช่ครับผม เป็นส่วนโครงนะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์สวยนะครับผม เบาะปาดนะครับ เงาไหม รอบนี้เงาไหม ไม่เงาว่ะ เป็นด้านไปเลยทุกคน <laughs> เออ คลิปที่แล้วแจกมีโอนี่เบาะเงามากเลยนะ เออ แล้วก็โครงตรงนี้นะครับ นี่มีโครงเจาะข้างในด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโช้คนะครับ โช้คตัวสั้นนะครับผม เออ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น arm เอ่อ arm ยืดนะครับ เอ้ย ไม่น่าจะยืดนะ น่าจะเป็น arm เดิมเนี่ยครับผม โซ่สีทองเลยนะ เออ เฮ้ย เออ ตรงนี้มีอยู่ พักเท้าตรงนี้ อ๋อ โอเค ผมผิดเองแหละ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เออว่ะ ใช่ทุกคนมีพักเท้าอยู่นะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะ โอเค โอเค ผ่าน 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 แต่ว่าเบรกนี้ไม่มีนะ เออ เหลือแต่เบรกหลังไม่มีนะครับ สงสัยพี่เขาคงไม่ใช้นะ ใช้แต่เบรกหน้านะครับผม โอเค ใช่ใช่ใช่โอ้นึกว่ามันเป็นพักเท้าแบบเดิมเออเพิ่งมาเห็นตรงนี้ไง <laughs> โคตรเนียนอ่ะทุกคนถ้าดูเผินๆอ่ะเออโคตรเนียนโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับผม แบบเต็มสูบเหมือนเดิมอีกแล้วคราวนี้ ไปลูกหกหกนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวปรับเสียงเกมประมาณนี้โอเคไปฟังกัน อ่าโอเคก็เสียงจะประมาณนี้นะครับผม ก็คือ ตอนแรกที่พี่เขาส่งมามันจะเป็นมันจะมีแค่ตัวรถเฉยๆนะครับส่วนท่าขับกับเสียงที่ผมไปหามาให้เองนะเออ ก็คือไหนๆก็หาท่าแล้วอ่ะก็หาเสียงมาด้วยเลยนะครับให้มันแบบครบๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป test ที่ไหนดีนะ เอาบุรีรัมย์เหมือนเดิมแล้วกันเราไปจับวิกันเนี่ยครับผม โอ้โหโว้โว้ เอ๊ะทำไมเขียนไมค์ไม่ขึ้นวะ สงสัยต้องโอ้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 เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเขียนไมค์ใช้ได้ยังโอ้ใช้ได้แล้วไปทำหกหกเหมือนเดิมนี่ครับผมเพราะว่าเครื่องนี้เป็นสเต็ปหกหกชักห้า เต็มสูบทุกคนไป ได้เวลาสมาเจาะแล้ว โอเคกดไว้เลยพันเมตร ขึ้นยัง อ้าว อ้าวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ อ้าวได้ละอ๋อต้องจอดให้ตรงตรงนี้เหรอเนี่ย <laughs> โอเค go อื้อหือแรงมากครับผมทุกคน จะแรงกว่าถ้าขับมีโอแล้ว <laughs> ใช่มันแรงกว่า มันไปร้อยหกสิบแล้วทุกคน ตัดไปที่ วี โอ คลิปนั้นเนี่ยแค่ร้อยห้าสิบเองนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จี ทุกคน ก็เวลาที่ทำไปสองร้อยเมตรได้แปดวินะครับส่วนสี่ร้อยเมตรได้ สิบสองจุดแปดสามเจ็ด วินะครับส่วน หนึ่งพัน เมตรได้ที่ สิบแปด วินะครับผมแล้วใครมาท้าวะเนี่ย ดีเซิร์ตเหรอ <laughs> ดีเซิร์ตอย่างนั้นเหรอไม่เอาอ่ะมีแต่พวกดีบักไม่เล่นหรอก นี่บางอาจจะมารัวปืนใส่นะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปแข่งอีกรอบนะครับผม โถก็ตกใจหมดนึกว่านึกว่าจะมาท้าแข่งรถอะไรประมาณนี้เออมาท้าดวลดีเซิร์ตโอ้โหไม่ไหวจริงอ่ะ คือพวกเซียนๆเขายิงรัวมากนะครับผม พวกเซียนนี่ก็เซียนนะ แต่ว่าพวกโกงนี่ก็มีนะครับผม <laughs> ยิงรัวเป็นปืนกลเลย พวกรัวไอ้พวกขี้โกงอ่ะ เออ ไม่ขอสู้ดีกว่า มันโกงเกิน ไม่ชอบเป็นน้อง นี่มาแข่งรถดีกว่า มา รอบนี้ เวลาอาจจะดีขึ้นทุกคน ไป อื้อหือ เสียงเครื่องแรงมากเลยอะ และท่าขับที่ผมหามานี่ก็แรงด้วย <laughs> แต่ผมไม่มีท่าขับมีโอจริงๆนะ ถ้ามีก็ใส่ไปแล้วอ่ะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนก็คงจะมีอยู่ โอเคมา อู้รู้สึกว่าเวลารอบนี้มันจะเยอะกว่าเดิมนะครับผม เวลารอบแรกทำได้ดีกว่านะ รู้สึกว่ามันจะเพิ่มมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม เออ ทุกระยะเลยเพิ่มมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าไนท์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับผม แล้วถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ พี่ที่ส่งรถมาให้ผมแจกนะครับ รถพี่สวยมากเลยนะครับผม เออ ถึงมันจะมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผมก็เป็นแบบนี้แหละ เออ เอารถมาแจกมันก็อาจจะมีแบบพลาดพลาดอะไรไปชิ้นนึงอ่ะ เออ แต่โดยรวมๆแล้วก็ ใช้ได้นะครับผม นี่สวยเลยแหละนะครับ เออ ก็ใครที่อยากให้ใครที่อยากให้ผมมาแจกรถแบบนี้อีกนะ ก็ส่งมาได้นะครับผม ส่งรถให้ผมมาทำคลิปแจกแบบนี้ได้นะครับผม เออ ส่วนรถก็ รอแล้วกัน ถ้าอยากให้ผมทำทำแจกอ่ะ ก็รอแล้วกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิด ใคร อยากดูคลิปผมแจกรถก็ส่งรถมาให้ผมแจกได้นะครับ ในช่องทาง Facebook นะครับ ทักส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ไป ไปแล้วทุกคน